คลิปวิดีโอนี้นะผมจะมาพูดถึง meme coin นะครับที่มีโอกาสนะครับที่จะเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งดีๆหลังจากนี้นะครับเพราะว่า meme coin ก่อนหน้านี้เราเห็นอยู่แล้วนะว่าโอ้โหมัน pump แล้วมันก็ dump ทันทีมันไม่ได้พัมแล้วก็อยู่ยาวๆเหมือนอย่างปีที่แล้วแล้วนะฮะได้ด้วยว่าพัมมาวันหนึ่ง dump ลงไปนะครับแล้วก็มี คนดังต่างๆนะครับเปิดเหรียญมีมออกมาซึ่งก็เลยได้ส่งผลให้ตลาดคริปโตตอนนี้เริ่มขยาดมีมนะฮะหรือว่าคนเริ่มไม่กล้ากับมีมแล้วในตอนนี้หลังจากนี้เม็ดเงินจะเข้าสู่ โปรเจกต์ต่างๆที่มีพื้นฐานดีแล้วหรือเปล่า แสดงว่าเอาคอยดีๆ มีโอกาสแล้วหรือไม่คลิปวิดีโอนี้ห้ามพลาดเลยนะครับก็เดินเลยนะครับเดี๋ยวขอเริ่มต้นที่ภาพโดยรวมในตลาดกันสักหน่อยนะครับก็ถือว่าแดงกันเต็มข้อในตอนตอนนี้นะครับมี Litecoin มีเบร่าแล้วก็มี เอ็ม เค อาร์ ที่พัมขึ้นมานะครับนอกนั้นแดงกันเต็มที่นะฮะ Bitcoin เก้าหมื่นห้าพัน นะเพื่อนเมื่อคืนนี้แวบๆลงไป เก้าหมื่นสามพัน นะครับตอนที่ Wall Street เปิดตลาดนะครับแล้วเราก็พัมกลับขึ้นมาที่เดิมนะครับนะก็ถือว่า ตอนนี้ก็เซ็งๆนิดหนึ่งนะครับเพื่อนๆสำหรับ altcoin ซึ่งถ้าเราดูนะครับ Bitcoin ตอนนี้ลงมาสัปดาห์ที่สี่ติดต่อกันแล้วนะครับกำลังจะเข้าสู่สัปดาห์ที่ห้าในอาทิตย์หน้านะครับถ้ามาลงมาสัปดาห์ที่ห้าจริงๆเนี่ยหมายความว่าจะเป็นการลงที่หนัก มากๆนะครับนะคือมันไม่เคยหนักขนาดนี้ตั้งแต่ bear market เลยเพื่อนๆถือว่าเราอยู่ในจุดที่ถ้าเราดูนะเวลาที่มันลงมาต่ำขนาดนี้ตามเส้นสีขาวตรงนี้นะครับมักจะเป็นหลุมนะถ้าเรามองมันจะไปต่อนะ มักจะเป็นหลุมนะครับนะตอนนี้คนกลัวมากๆถ้าเราดูนะครับในเรื่องของตัว Fear and Greed Index ตอนนี้อยู่ที่ สี่สิบสี่ คือ Fear ไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ถ้าเราดูนะเวลาที่คนกลัวขนาดนี้มักจะเป็นจุดที่ไม่เลวแล้วกันถ้าเราดูในแต่ละครั้งที่ มีคนกลัวจุดสีเหลืองๆตรงนี้ที่ให้ดูนะเห็นปะ จะเป็นจุดที่แบบเละๆนะเพื่อนๆนะอ่ะก็ถือว่าจุดนี้สำหรับราคาบิตคอยน์นะเป็นโอกาสหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องรอดูนะครับแต่เอาคอยเนี่ยก็ต้องว่ากันในทีหนึ่งนะว่า มีมเนี่ยจะส่งผลที่ดีต่อตลาดคริปโตได้แล้วหรือไม่หลังจากนี้ครับที่จะไปดูที่เหรียญมีมกันบ้างนะครับอย่างทางริบบ้านะครับล่าสุดก็ เรารู้อยู่แล้วนะครับนะว่าทางประธานาธิบดีอาร์เจนตินานะครับคุณฮาเวียร์เมลี่นะฮะก็ถือว่าพูดถึงเหรียญมีมมีมนี้นะครับในเชิงอาจจะ endorse นะครับนะก็เลยได้ส่งผลให้คนเนี่ยค่อนข้างไม่ชอบนะครับนะเพราะว่ามูลค่าเนี่ยมันหายไปกว่า สี่พัน ล้านในช่วงหนึ่งชั่วโมงเพื่อนๆหรือว่าถ้าเราดูกราฟนี่คือลงมาเละเต็มข้อเลยนะครับหลังจากที่เขาพูดถึงนะฮะมันพุ่งขึ้นไปแล้วก็ลงมาทันทีนะครับนะก็ถือว่าอายุสั้นเหลือเกินนะเพื่อนๆสั้นกว่ายุงอีกนะฮะสำหรับมีมในช่วงช่วงนี้นะครับเปิดตัวมาวันเดียว dump ลงไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะก็เลยได้ส่งผลให้หลายคนเริ่มขยาดกับเหรียญมีมแล้วในตอนตอนนี้นะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับเขายังได้ถูกสอบสวนอยู่นะครับนะในเรื่องของข้อหาฉ้อโกงสำหรับเหรียญมีมมีมนี่นะครับนะแต่ผมคิดว่าก็คงไม่ได้โดนอะไรหรอกนะครับนะคิดว่าแบบนั้นเดี๋ยวต้องรอดูนะว่าจะมีอะไรหลังจากนี้นะครับนะแต่เขาก็ได้ให้สัมภาษณ์ในช่วงก่อนหน้านี้นะครับนะบอกว่า มันเป็นเรื่องปกตินะครับอารมณ์แบบว่าถ้าคุณเสียเงินในคาสิโนเนี่ยคุณจะโทษใครได้ประมาณนั้นนะครับนะโอเคก็ลองเข้าไปดูบทสัมภาษณ์กันละกันนะครับซึ่งในจากอีเวนต์นี้เกิดขึ้นนะครับมุมมองที่ดีนะโอ้โหเรียกได้ว่ายังมีข่าวดีในข่าวที่ไม่ดีนะครับก็ถือว่าหลังจากที่ประธานาธิบดี ทั้งทรัมป์นะครับนะทั้งภรรยาทรัมป์นะครับนะทั้ง ประธานาธิบดีอาร์เจนตินาเนี่ยเปิดเหรียญมีมออกมาแล้วมันก็ร่วงลงไปตามที่เห็นนะครับนะมันส่งผลให้อารมณ์แบบจุดขาขึ้นรอบสุดท้ายเนาะหรือว่าเวลาที่มันแบบดังขนาดนี้นะฮะคนดังๆมาเปิดมีมเนี่ยมันมีโอกาสจะจบเหมือนกันอารมณ์เหมือน เอ็น เอฟ ที อ่ะที่พอคนดังๆเริ่มถืออ่ะก็เริ่มจบเหมือนกันนะครับซึ่งตอนนี้ถ้ามันจบเนี่ย มันอาจจะเป็นสิ่งที่ดีกับเหรียญต่างๆที่มีพื้นฐานที่ดีหลังจากนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าก่อนนี้เรารู้อยู่แล้วนะว่าเหรียญดีไม่ขึ้นอยู่แล้วนะครับนะมีแต่มีมแค่ขึ้นนะครับนะเพราะว่าพื้นฐานดีราคาไม่ไปคนก็ไม่สนใจนะครับมีแต่มีมที่พัมขึ้นมาในช่วงก่อนหน้านี้นะครับทีนี้สิ่งที่สำคัญเลยก็คือถ้ามีมมีปัญหาเนี่ยแล้วอะไรจะเกิดขึ้นหลังจากนี้นะครับนะก็ถือว่าคนก็อาจจะ ตีความนะครับนะว่าเฮ้ยเหรียญพื้นฐานดีต่างๆก็มีโอกาสจะกลับมาซึ่งก็มีโอกาสจะกลับมาจริงๆนะครับนะหรือว่า utility season กำลังจะมาหาพวกเราแล้วนะครับนะเรียกได้ว่า คริปโตเนี่ยมันต้องการแอปดีๆเพื่อนๆเพื่อที่จะดึง สายตาจากทั่วโลกเข้ามานะเอาแบบนี้แล้วกันนะครับนะในมุมมองของเขานะฮะซึ่งก็ถือว่าเป็นไปได้นะครับนะที่จะทำให้คริปโตมันดูโอเคขึ้นหลังจากที่ มีแต่มีมต่างๆเนาะซึ่งโอเคแหละคนภายนอกที่มองเข้ามาบางทีก็เฮ้ยอยากจะชอบคริปโตนะอยากจะลงทุนคริปโตแต่คือบางที ซื้อเหรียญมีมไม่ลงนะครับซื้อได้แค่บิตคอยน์อะไรประมาณนั้นนะฮะแต่ถ้ามีพื้นฐานที่ดีก็อาจจะเป็นสิ่งที่มีโอกาสจะส่งผลให้มัน เป็นตลาดที่ดีมากกว่านี้แล้วกันในด้านของคริปโตที่มีพื้นฐานดีนะฮะที่ไม่ใช่มีแค่มีมนะฮะซึ่งก็เป็นไปได้เพื่อนๆที่จะดึงเม็ดเงินเข้ามาถ้าโปรเจกต์อย่าง DeFi อะไรที่มันแบบช่วยโลกให้เราดีขึ้นนะฮะกลับเข้ามานะครับแต่แต่สิ่งที่หลายคนกลัวในตอนนี้ก็คือ Solana ถูกต้องไหมฮะเพราะว่า Solana เนี่ยอารมณ์เหมือนเป็น host สำหรับมีมนะครับนะมีมต่างๆเกิดขึ้นบน Solana เนาะหลายคนมองว่า Solana จะจบแล้วหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้ Solana เนี่ยราคาลงมาใช้ได้เหมือนกันนะครับถ้าเราดูดูราคาเหรียญโซตอนนี้ก็ถือว่าลงมาแบบแป๊บนึงนะเพื่อนๆผมเปิดให้ดูนะฮะ ลงมาอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบห้านะครับถือว่าหลุด low ไปเลยนะครับนะโอ้โหเป็น M pattern น่ากลัวเหมือนกันนะพูดกันตามตรงนะครับก็ถือว่าหลุด low ไปแล้วนะครับก็เดี๋ยวต้องรอดูนะว่าจะ comeback กลับขึ้นมาได้หรือเปล่าคือโอเคแหละถ้ามันลงไปก็จริงๆมันไม่เริ่มมันเริ่มไม่ค่อยสวยนะครับนะใน time frame week ตัวนี้ถ้าเราดู เอ็ม เอ ซี ดี cross ตัดลงมาแล้วนะฮะใน time frame ใหญ่เนาะแต่ถามว่ามันยังเป็นทรงขาขึ้นไหมก็ยังเป็นทรงขาขึ้นตราบใดที่มันยังยก low ตรงนี้อยู่ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่ามันลงมา ยก low หรือเปล่านะครับถ้ามันไปแบบนี้ก็ถือว่าโอเคซึ่งก็ต้องรอดูแหละว่าพื้นฐาน Solana จะเปลี่ยนไปหรือเปล่าแต่ถ้าเราดูในเรื่องของการใช้งานต่างๆ Solana เนี่ยขาขึ้นตลอดนะครับคือต้องยอมรับว่าโอเคละมันมีมีมก็จริงแต่พื้นฐานต่างๆมันก็ยังดีอยู่มากๆนะครับเรโดมันผ่านการ stress test มาตลอดอยู่แล้วนะครับผ่านการทดสอบหนักๆไม่มีปัญหาอะไรเลยในตอนนี้แล้วก็ถ้าเราดูนะฮะในช่วงเจ็ดวันที่ผ่านมาตอนที่มีกระแสมีมจะพังเนี่ยนะฮะดู Daily Active Address บน Solana ฮะ ขึ้นนะในช่วงช่วงนี้ฮะตอนแรกมันลงมาเนาะ คนก็กลัวแหละนะฮะเริ่มหนีจาก Solana เริ่มกลับขึ้นมา Daily Transaction drop ลงมา กลับขึ้นมากันแล้วในอันนี้คือในช่วงเจ็ดวันนะ Windows เจ็ดวันนะฮะ Stablecoin อ่านี่ Stablecoin ของ เอ่อ Solana นะครับลงไปอยู่แต่ก็ยังไม่ได้เยอะอะไรถ้าเราเปรียบเทียบกับ Ether อ่า Ethereum ยังเยอะกว่าอีกนะฮะ จริงๆถ้าเราดูพื้นฐานโอเค DEX Volume Solana drop ลงมา แล้วกลับแล้วกลับขึ้นไป แต่ก็ยังเป็นที่หนึ่งอยู่นะ คือผมว่าก็ยังไม่แย่อะไรนะครับ แล้วก็ถ้าเราดูสิ่งที่แตกต่างกันในตอนนี้นะในช่วงนี้ก็คือนี่เลยฮะ ค่า fee ค่าธรรมเนียมนะฮะ ก็ Ethereum เก็บได้มากกว่าแล้วนะครับ ตอนนี้มันก็drop ลงไปแล้วเนาะ ในเรื่องของการเทรดต่างๆ ก็เริ่มที่จะน้อยลงไปบน Solana เพราะว่าคนก็เริ่มขยาดเหรียญมีมกันในตอนนี้นะครับ ที่comeback กลับมาอย่างเห็นได้ชัดเลย พุ่งขึ้นมาเลยนะก็คือ Ethereum นะเพื่อนๆในเรื่องของ ค่าธรรมเนียมต่างๆนะครับนะอ่ะก็ถือว่า จะมาหรือเปล่า Ether นะมาสักทีอ่ะเพราะว่าถ้า Ether มาเรารู้อยู่แล้วว่ามันก็มีโอกาสจะเป็น altcoin season นั่นเองนะครับ แล้วก็ถ้าเราดูในเรื่องของ เอ ไอ Agent นะฮะ ก็ที่ หนึ่ง ยังเป็น Solana อยู่นะเพื่อนๆที่ สอง ก็คือเป็น Base นะฮะ แต่ก็ถือว่า พอพอสู้กันได้เพื่อนๆ ถ้าเราดูนะ Solana อยู่ที่ สองจุดสี่ billion นะ สองพัน กว่าล้านนะ Base ก็อยู่ที่ สองจุดหนึ่ง billion นะ คือพอครึ่งๆอ่ะประมาณนั้นนะฮะ ก็ถือว่า Solana ยังเป็นที่ หนึ่ง อยู่แต่ layer สองบน Ethereum ก็ยัง โอเคอยู่นะครับ ไม่ได้แย่อะไรนะครับ ก็ถือว่า พื้นฐานต่างๆ ผมว่าไม่ได้แย่อะไรนะครับ ถ้าเราดูเนาะตอนนี้ที่มีคนพูดถึงกันก็คือ Fartcoin นะฮะ แล้วก็ Bottle ไม่รู้จักเหมือนกันนะเพื่อนๆ ก็รอดูแล้วกันว่า ในส่วนของ เหรียญพื้นฐานดีจะมาจริงแล้วหรือเปล่าหลังจากนี้ครับ แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งนะครับที่หลายๆคนเริ่มพูดถึงกันแล้วนะครับ ก็คือคนมองว่า Solana ที่มีปัญหาอยู่ในตอนนี้ อย่างน้อยก็ในเชิงจิตวิทยานะฮะ ส่งผลที่ดีกับ Sonic เพื่อนๆหรือว่าส่งผลที่ดีกับ Fantom นั่นเองนะครับ เพราะว่าดูเหมือนว่าเม็ดเงินต่างๆ ก็หลั่งไหลไปที่ Fantom เช่นเดียวกันนะครับนะคนก็มองว่าอยากจะหา chain อะไรที่เป็น layer หนึ่งที่แบบเร็วแรงนะฮะซึ่งก็ก็มีอยู่หลายตัวเพื่อนๆนะจริงๆ บี เอ็น บี ก็แรงนะอันนี้ก็สุดท้ายแล้วแต่มุมมองก็ถือว่า แอล หนึ่ง ที่ตัวตึงแล้วกันนะครับใน top ห้า top สิบเนี่ยก็มีโอกาสจะมาหนึ่งในนั้นก็คือ Sonic นะครับนะหรือว่า Fantom นั่นเองนะครับนะเพราะว่าถือว่าเป็น layer หนึ่งที่เร็วอยู่แล้วนะหลายๆคนใช้ก็น่าจะพอรู้นะครับเพราะว่าหลายๆคนบอกว่าอาจจะไม่ค่อยชอบใช้ layer สองชอบใช้ layer หนึ่ง มากกว่านะครับที่จะไปดูที่ เอฟ ที เอ็กซ์ กันบ้างนะครับอันนี้เป็นเรื่องดีนะครับตอนนี้ก็เริ่มมีการแจกจ่ายเงินให้กับ คนที่มีปัญหาติดเงินอยู่ที่ เอฟ ที เอ็กซ์ ในช่วง bear run ที่แล้วแล้วนะฮะเริ่มมีคนได้ตังค์แล้วนะเพื่อนๆในตอนนี้นะครับนะซึ่งก็ตอนนี้จ่ายไปแล้วกว่า แปดร้อย ล้านเหรียญนะฮะให้ไป หนึ่งแสน กว่า Account แล้วนะเพื่อนๆในตอนตอนนี้เยอะเหมือนกันนะแล้วก็ถ้าเราดูนะครับนะมูลค่าทั้งหมดที่จะมีการแจกจ่ายออกไปเนี่ยราวๆสักหกถึงเจ็ดพัน ล้านนะฮะก็จะแจกจ่ายกลับคืนไปในช่วง หกสิบ วันหลังจากนี้นะครับนะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆที่จะมีเงินสดนะเพื่อนๆ ยู เอส ดี ที เนี่ยโอ้โหเป็น สองแสน ล้านบาทนะฮะเข้ามาในตลาดก็ไม่รู้ว่า สองแสน ล้านบาทนี้จะหนีไปเลยหรือเปล่านะครับนะหรือว่าจะมาพัมตลาดคงไม่มีใครตอบได้แต่ก็ดูเป็น sentiment ที่ดูดีขึ้นแล้วกันนะครับนะก็ฟ้าหลังฝนเพื่อนๆตอนนี้ฝนตกหนักนะครับฝนมีมตกหนักมากๆหลังจากนี้ฟ้าหลังฝนจะ comeback กลับมาได้หรือเปล่าหลังจากที่มีมเริ่มพังกันแล้วในตอนนี้ก็เป็นไปได้เพื่อนๆเพื่อนๆมองกันยังไงลองพิมพ์บอกกันมาหน่อยนะครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีนะครับ